สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆและน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พวกผมเก่ง Channel นะครับ วันนี้ผมได้มีคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์มาให้พี่ๆและน้าๆ ได้รับชมนะครับ คอนเทนต์นี้ผมไม่ได้ไปตกปลานะครับ เป็นคอนเทนต์หาหอยทรายนะครับ หอยทรายแบบตามคลองแบบนี้นะครับ หอยทรายจะเป็นหอยยังไงท่านผู้ชมไม่เคยเห็น บางคนยังไม่เคยเห็น และหอยตัวนี้จะเป็นหอยตัวเล็กๆ เท่าเม็ดมะยม สีเหมือนมะยมสุกอะครับ สีเหลืองๆเลยนะครับ มันจะอยู่ตาม คลองน้ำจืดแบบนี้นะครับ อันนี้คือคลองน้ำจืดนะครับ พื้นอันนี้จะเป็นหินเป็นก้อนกรวดก้อนอะไรเงี้ยครับ แล้วเกิดเราขุดลงไป นะครับ ขุดลงไป ไอ้นี้ครับ ขุดเนี้ยลงไปอีก มันจะเป็นทราย ส่วนด้านล่างจะเป็นทราย ก่อนอื่นที่เราจะไปหาหอยนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ แนะนำเหยื่อตกปลาตัวใหม่นะครับ ของยืนเยอร์นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับเหยื่อตกปลาตัวใหม่ครับของ ค่ายยืนเยอร์นะครับ อยากให้พี่ๆและน้าๆได้ลองกันนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อลำสำเร็จนะครับ ผสมน้ำตกได้เลยนะครับ เหยื่อถุงนี้ บรรจุ3 โลนะครับ นี่นะครับ นี่ครับของยืนเยอร์ครับจุ3 โลนะครับ หอมมากครับเหยื่อตัวนี้ครับนี่ครับ ของยืนเยอะนะครับ เนื้อลำก็จะเป็นแบบเหมือนลำป่นแบบปกติครับ แต่ ข้างในไม่ใช่ลำป่นนะครับเขา ผสม มาหมดแล้วครับ พร้อมตกได้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆนะๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อไปทางยืนเยอร์ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับเบอร์โทรศัพท์ของ เขานะครับ ของยืนเยอร์นะครับ สนใจโทรสั่งได้นะครับ แล้วถ้าคนไหนอยากจะสั่งทางผมก็ พิมพ์ เข้ามาทาง Facebook ภาษาไทยชื่อเก่งช้างทูนใช้ได้ใช้ได้นะครับ แล้วทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ ของอันนี้นะครับยืนเยอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาหอยกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการหาหอยทรายนะครับ ตาม คลองน้ำจืดบ้านเรานะครับ นี่นะครับ หอยทรายอาจจะอยู่แบบตามแบบนี้นะครับ พื้นเป็นแบบหินผสมนะครับ แล้วก็ มีแบบทรายนะครับ อันนี้จะเป็นหินผสมทรายนะครับ เป็นคลองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มหากันนะครับ เรามาเริ่มหากันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวอันดับแรกครับ คือเราไม่รู้ว่าหอยทรายจะอยู่ยังไงคนแบบมือใหม่ เราก็ต้องนี่ครับ สังเกตครับว่ามันจะเป็นพื้นหินอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือไม่ใช่ทรายครับเป็นหินผสมทรายครับแล้วก็ใช้เท้าฝาดนะครับตรงที่น้ำไหลฝาดเบาๆครับฝาดเปิดเหมือนเปิดหน้าหินนะครับให้แหวกออก แล้วเราก็ตากล้องมาดูครับแล้วเราก็จะมาเจอครับนี่ครับหนึ่งตัวครับหอยทรายนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตากล้องซูมเห็นไหม นี่นะครับหอยทรายเดี๋ยวเราจะจับมาให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับหนึ่งตัวครับอันนี้ตัวอยู่มันจะอยู่ประมาณเนี้ยครับหอยทรายนี่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใส่กระป๋องไปครับแล้วก็ตากล้องดูครับนี่อีกหนึ่งตัวใช่ไหม นี่ก็ใช่ครับอีกหนึ่งตัวครับตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ นี่นะครับหอยทรายนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม หอยทราย ครับนี่หอยทรายนะครับที่ผมหาได้นะครับเมื่อสักพักนะครับ นี่นะครับเราก็ได้ แล้วนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะหากันเรื่อยๆนะครับ และนี่หอยทราย ที่ผมหาครับนี่ครับจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับนี่สีเหลืองๆตัวออกเหลืองๆน้อยๆนี่นะครับนี่นะครับ ที่แรกอ่ะผมมาหาที่แรกอ่ะ ผมฝาดแค่พื้นๆใช้มือฝาดแค่พื้นๆเอาอ่ะ ไม่เจอหอยครับ แต่เจอครับเจอแบบตัวสองตัวครับพอผมฝาดลงไปอีก ฝาดลงไปฝาดลงไปอีก ประมาณสักหนึ่งนิ้วมือหรือประมาณ ครึ่งของมืออ่ะก็เจอตัวนะครับเนี่ยครับจะเป็นหอยทราย หอยทรายตัวแบบนี้นะครับเพียบเลยครับ นี่นะครับ เจอนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หาเดี๋ยวเราจะหาเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้าๆคนไหนอยากลองมาหาก็แถวบ้านมีก็ลองหาดูได้ครับหรือใครไม่เคยเห็นไม่เคยเจอก็ มาดูได้ครับที่จังหวัดตราดนะครับหอยทราย และนี่นะครับผมคุยไปเรื่อยๆก็เจออีกแล้วนะครับหอยทรายนะครับ แต่หอยแบบนี้เป็นตัวเล็กนะครับเวลา ผมหาเนี่ยอย่างผมคุยแบบนี้ครับเนี่ยปาดอย่างเงี้ยครับ ถ้าหอยเขาตัวเล็กอ่ะแล้วน้ำกระแสที่น้ำที่จะแรงอ่ะ หอยมันจะหายครับเพราะว่าหอยตัวเขาเบาแล้วก็ น้ำมันแรงอ่ะเราฝาดอย่างเงี้ยมันจะไปกับ ไอ้ดินขุ่นๆนะครับ เนี่ยครับผมก็เจอแล้วเนี่ยครับ สองตัว สองตัวนะครับเนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะฝาดไปอีกนะครับฝาดให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ฝาดยังไงครับถึงจะเจอเจ้าหอยทรายนะครับ เนี่ยครับผมก็จะฝาดเอาให้น้ำขุ่นพัดไปก่อนครับแล้วเราก็มองดูครับ หอยทรายจะสังเกตง่ายๆครับตัวมันจะออกสีเหลืองๆนะครับ ไม่เชิงว่าเหลืองบ้างมากนะครับ คือเป็นเหลืองอ่อนๆนะครับ แล้วก็ฝาดดูครับ ฝาดไปเลย อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ หอยทราย นี่นะครับ นี่3ตัวเลย นี่นะครับ หอยทราย นี่นะครับ แล้วเราดูเสร็จไม่มีแล้ว เราก็ฝาดไปอีกทีนึง ฝาดลึกๆเลย ทีนึงดันไป เราก็มาสังเกตนะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ2ตัวนะครับ นี่2ตัว3ตัวนะครับ นี่ครับ3ตัวนะครับ หอยทรายนะครับ แล้วเราก็ใส่ไปเลย แล้วก็ ขยับมาครับ มาดูครับ นี่ครับ จากที่เรา ฝาดตรงนู้นนะครับ ฝาดตรงด้านนู้นด้านซ้ายมือผมนะครับ ฝาดมาแล้วน้ำมันก็พัดไอ แบบ ขี้ทรายนะครับ แบบที่ละอองละอองขุ่นๆนะครับ ทิ้งไปครับ แล้วหอยตัวเขาเบาเขาก็ ลอยมาตกตรงนี้ครับปลิวมาตกตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราหากันเลยครับ นี่ไม่ใช่ครับ นี่ครับ เราดันไปแล้วครับเนี่ยครับ เต็มเลยครับเนี่ยครับตากล้องลองมา ดูใกล้ๆท่านผู้ชมดูครับเดินลงมาเลยครับ นี่ครับ ตัวเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ หอยทรายตากล้องซูมได้เลยครับ นี่ครับ หอยทรายนะครับเนี่ยครับ สีจะเป็นอย่างนี้ครับ จุดเด่นเขานี่เราจะมองออกเลยครับ ว่าหอยทรายสีแบบนี้ครับ จะตัดกับ พื้นมากครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ ให้ดูครับ นี่นะครับ หอยทราย นี่นะครับ ได้แล้ว แล้วก็มาดูอีกครับ นี่ก็ใช่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะหา จนแบบเอาไปทำแบบ ผัดกะเพราให้ท่านผู้ชมดูครับ เดี๋ยวผมต้องหาไปก่อน ครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับ ผมได้เก็บหอยทรายเป็นที่เรียบร้อยครับ เราจะเอาไปรับประทานครับ หอยทรายนี่ตามจริงบางคนนี่เขาเอาไปรับประทานนะครับ ต้องแช่ไว้1คืนนะครับ เพื่อให้มันคลายทรายนะครับ แช่น้ำไว้นะครับ แต่คือผมจะกินอยากให้กินแบบเร็วๆนะครับ ก็คือเราต้องใช้พริกสดนะครับตำแล้วก็ให้ละเอียดนะครับ แล้วเราก็แช่ไปในน้ำแบบนี้เลยครับ ที่มีหอยอยู่นะครับ แต่ อันนี้แบบเป็นวิธีการที่กินที่เร็วนะครับ เราต้องแช่ตำแล้วก็ตำพริกไว้ต้องแช่ไว้อย่างน้อย1ชั่วโมงเต็มนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำพริกสดกันนะครับ เพื่อเอามาแช่ให้หอยมันคายทรายอย่างเร็วครับ เพื่อรับประทานได้ครับภาย1ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มตำพริกกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการให้หอยมันคายทรายนะครับ ภาย1ชั่วโมงครับ อันนี้ผมได้เก็บพริกสดมานะครับ พริกสดนะครับ เราก็เอามา ตำนะครับ ให้ละเอียดเลยนะครับ เหมือนกับตำจากครกนะครับ เราทุบให้ละเอียดเลยครับ ภาษา ที่นี่ก็เรียกว่าทุบครับ ไม่ได้ตำเพราะไม่มีครกครับ ตำเลยครับให้ทุบให้ละเอียดเลยครับ ไม่ได้ตำครับ จะเรียกตำก็ได้หรือทุบก็ได้ครับ ตำให้พริกด้านในมันละเอียดนะครับ นี่ครับ วางบนหินก็ ทุบๆไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากทุบพริกละเอียดแล้วครับ เราก็จะมีหอยนะครับที่อยู่ในน้ำนะครับ เราเทน้ำออกให้เหลือน้อยครับ นี่นะครับ เทน้ำออกเลยครับ ให้เหลือน้อยเลยครับ เพื่อให้มันเป็นแบบอยู่พื้นๆอย่างเงี้ยครับตากล้องลองเข้ามาดูครับ นี่ครับ อันนี้ผมได้เทน้ำออกนะครับ เหลือหน่อยๆนะครับ เพื่อให้ เราเอาพริก ที่เราทุบนะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยนะครับนี่ครับ นี้ผมได้ใส่พริกไปแล้วนะครับ นี่ครับ พริกมันก็จะไม่เชิงว่าละเอียดเหมือนครกนะครับ แล้วก็ซาวครับ เอาพริก เป็นน้ำนะครับซาวไปเลยครับ นี่นะครับ นี้เราก็ ปล่อยทิ้งไว้1ชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวพอครบ1ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหอยจะคายทรายไหมครับ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่หอยมันคายทรายตอน1ชั่วโมงเลยครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ระหว่างที่เรารอหอย1 ชั่วโมงครับให้มันคลายทรายนะครับตอนนี้ผมได้เตรียมที่ก่อไฟนะครับ ผมได้รวบรวมหินนะครับพวกตามพื้นเนี่ยครับ ขุดให้เป็นแอ่งนะครับเป็นเหมือนกลมๆนะครับเป็นหลุมนะครับเพื่อตรงนี้ไว้ใส่ฟืนนะครับ เพราะว่าหินที่เนี่ยผมหาแล้วนะครับว่า หาหินแล้วมันไม่มีหินก้อนใหญ่ๆครับเพื่อมาทำเตาเป็นแบบสามเหลี่ยมกลมๆหรือยังไงครับ คือ เราก็คิด เอาแบบขุด มาครับแล้วก็ คือแบบเอากระทะ มาทาบแล้วก็ก่อไฟได้ครับเดี๋ยวตอนนี้คือเตานี้สำเร็จแล้วครับตอนนี้ผมก็ได้หา ไม้ฟืนเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาก่อไฟ แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียม กระทะเตรียมอะไรกันครับ ก่อไฟกันเลยนะครับท่านผู้ชม เราใส่ใบไม้ไปก่อนครับ ใส่ไม้ไปเลยครับ ลองพื้นให้มันไฟมันลุกหน่อยครับ แล้วก็เอา ไม้เศษกิ่งไม้ครับ วางไปเลยครับ เราอย่าเพิ่งใช้ไม้ชิ้นใหญ่ๆครับใช้เศษไม้บางๆก่อนครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้เตรียมไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับไฟกำลังลุกนะครับตอนนี้หอยก็ได้เวลา1 ชั่วโมงแล้วนะครับในการคลายทรายนะครับตอนนี้ผมได้เตรียมกระทะมาแล้วครับแล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะครับ แสบตาครับปั่นเยอะพวกน้ำมันพืชพวกน้ำตาลแล้วก็ พริกสด ไอตำกับ กระเทียมนะครับแล้วก็ใบ กะเพรา น้ำตาล แล้วก็น้ำปลานะครับวัตถุดิบเราครับเดี๋ยวเราจะมา ทำหอย ผัดกะเพราให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ เดี๋ยวเรา เตรียมไฟให้ลุกดีๆก่อนครับ แสบตามาก นี่ไฟได้ลุกแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ตั้งกระทะไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ต้องรอให้กระทะร้อนก่อนนะครับ ของที่เราเตรียมมาวันนี้ครับ มีน้ำมันพืช แล้วก็ กระเทียมกับพริกสด ตำนะครับ แล้วก็น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล ใบกะเพรานะครับ นี่นะครับ วัตถุดิบ และอีกอย่างหนึ่งก็หอยนะครับ หอยเดี๋ยวเราต้อง ไปเอาหอยมาก่อนนะครับ ตอนนี้หอยที่เราแช่เพื่อให้มันคลายทรายนะครับ เราจะเท น้ำที่มีพริกที่เราทุบๆออกนะครับ แล้วเราจะล้างน้ำเปล่านะครับ นี่เราจะเท ทิ้งนะครับ เทน้ำทิ้งเลยนะครับ เทไปเลยครับ เราก็จะล้าง น้ำธรรมชาตินะครับ ล้างเพื่อให้มัน น้ำที่เป็นพริกตำ ออกนะครับ ตอนนี้เราล้างเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเตรียมนะครับ ตอนนี้ไฟก่อเรียบร้อยนะครับ ไปครับ ครับ ตอนนี้ผมได้ตั้งไฟที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะอันดับแรกเราจะมาใส่ น้ำมันกันนะครับ นี่นะครับ น้ำมันพืชนะครับ เดี๋ยวเราจะเทน้ำมันพืชใส่ไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็คนให้ กระทะ มีน้ำมันนะครับ ต่อมาเราจะใส่พริกสดตำกับกระเทียมนะครับ ลงไปนะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำมันไปแล้วนะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมารอให้ เหลืองนะครับพริกพวกนี้เหลืองนะครับ นี่ครับ รอให้เหลืองนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พริกกับกระเทียมที่เราผัดไว้เหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่หอยทรายกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หอยทรายกันเลยนะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไป ในกระทะเลยนะครับท่านผู้ชม ใส่ไปเลยครับ ทีนี้เราใส่หอยไปแล้ว ระหว่างเราใส่หอยไปแล้วนะครับ เราต้องคนให้ หอยมันฝาอ้านะครับ นี่นะครับ ต้องคนให้หอยมันฝาอ้านะครับ ตากล้องเข้ามา ถ่าย เห็นไหมตากล้อง
เห็น
นี่ครับ เราคนไปเลยครับ ให้ฝามันอ้านะครับ นี่ครับ ให้หอยมันฝามันอ้าทุกตัวนะครับ ไฟได้อยู่ ไฟก็โอเคอยู่ครับ ระหว่างเรา คนหอยให้มันอ้าแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาใส่ น้ำปลานะครับ นี่นะครับ น้ำปลาเดี๋ยวเราจะใส่ไปเลยนะครับ ใส่น้ำปลาอันนี้แล้วแต่ คนแล้วแต่คือยังไงแล้วแต่ ผู้ชมนะครับ ที่จะเอาไปทำรับประทานนะครับ แล้วแต่จะใส่นะครับ ว่าจะใส่ประมาณไหน ตามชอบเลยครับ นี่ครับ นี่ใส่ไปแล้วครับ ต่อมาเราก็จะมาใส่ ผงชูรสนะครับผงชูรส ผงนัวนะครับ ผงนัวเราใส่ไป1ช้อนชานะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ แล้วต่อมาเราจะมาใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลใส่ไปเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ สุดท้ายนะครับ ปิดท้ายด้วยใบกะเพรานะครับ เราจะนำใบกะเพราใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่ใบกะเพราเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คลุก คนให้เข้ากันนะครับ ให้กับใบกะเพราคนให้เข้ากัน ท่านผู้ชมครับ ระหว่างเราใส่ใบกะเพราไปเรียบร้อยครับ เรารอ5 นาทีนะครับ เพื่อให้หอยกับใบกะเพรามันสุกลงตัวกันนะครับ เดี๋ยวระหว่างสุกเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ ระหว่างเรารอ5 นาทีครับ เพื่อให้ใบกะเพรากับหอยมัน สุกลงตัวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจัดจานกันเลยนะครับท่านผู้ชม เทหอยไปครับที่ใบ นี่เลยครับ ที่จานเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชม พร้อมรับประทานแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมหอยทรายผัดกะเพรานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นเสร็จที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรา ลองมาชิมดูครับว่าอร่อยไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือกันนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากเราไม่ใช้ช้อนครับ เราใช้เป็นแบบธรรมชาติครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับเนื้อหอยครับตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆครับ เนื้อหอยมันจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ระหว่างผัดกะเพราเสร็จนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ อร่อยครับ อร่อยมากครับ นี่ครับ หอยทรายผัดกะเพรานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อร่อยนะครับ เดี๋ยวเรามากิน รับประทานกันครับ เดี๋ยวเรามารับประทานกันนะครับ ครับตอนนี้คอนเทนต์หาหอยทรายนะครับ แล้วก็เอามาผัดกะเพราให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ได้ จบลงแล้วครับ คลิปหน้าถ้าผมจะไป ทำคอนเทนต์อะไรต่อไปหรือไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมด้วยครับ ก่อนจะขอตัวลาวันนี้นะครับ ผมมี เหยื่อนะครับของยืนเยอร์นะครับ มาแนะนำนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ เป็นเหยื่อลำ นะครับ ถุงนี้3 โลนะครับ ผสมน้ำตกได้เลยนะครับ ปลากินง่ายครับของยืนเยอร์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเหยื่อลำของยืนเยอร์ครับ ติดต่อมาทางช่อง YouTube ผมได้หรือ Facebook ภาษาไทยครับ เก่งช้างทูนใช้ได้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้ครับ หรือก็ติดต่อทาง ยืนเยอร์ได้ครับ พิมพ์ไปใน YouTube ว่าเหยื่อตกปลายืนเยอร์ไทยแลนด์ครับ จะเจอ ของยืนเยอร์โลโก้นี้นะครับ อยู่นะครับ นะท่านใดสนใจก็สั่งไปกันได้นะครับ ของยืนเยอร์นะครับ อันนี้ครับ ครับตอนนี้หมดเวลานะครับ วันนี้ผมเก่งชาแนลต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ